เทศกาลกินเจคืออะไร กินเจคืออะไรยกมือสิ อ่าน้องอ่าน้องเฌอเบ็ทยกก่อน
อ่ะ น้องเฌอเบ็ทตอบก่อน
กินเจคือมาม่า
คืออะไรครับ กินมาม่าใช่ไหมมาม่ากินมาม่าเหรอ โอเค แล้วอาต่อไปตามเลยครับ กินเจ
ห้าม ห้ามกินเนื้อสัตว์ค่ะ
โอ้
โอ้และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ย
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟัน
ออมเล็ต
เอ้ย พ่อเอ็ม
เชอร์เบตฟันนี
เฌอเบ็ทฟันนี่นะค่ะ
นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมี challenge นะครับ
ทำอะไรดีพ่อเอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบ มีคำถามชิงไอติมดีกว่า เป็นเกี่ยวกับหมวดความรู้รอบตัว
พ่อเอ็มพ่อเอ็มหนูดูว่าเหมือนกันนี่นะ
เออเดี๋ยวจะใครตอบถูกนะ ใครตอบถูกได้ไอติมไป โอเคไหม
แต่ถ้าใครตอบผิดอดกินโอเคนะ
อดกิน
ไอติมดำกับ
ไอติมมีหลายแบบเลย แล้วก็ใครตอบถูกกี่ครั้งก็ได้ไปเลย
โอเคไหม
ใช่ ใครตอบไม่ได้เลยก็อดกิน
อดกินเลย โอเคไหมออมเล็ต
โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งคำถามนะ
เอาคำถามยากๆหน่อยนะพ่อเอ็ม
เดี๋ยวพ่อเอ็มเป็นพิธีกรเลยแล้วกันนะ
อ่า โอเค
คุณชื่ออะไรครับ
ออมเล็ตคิดคลับค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
เฌอเบ็ท funny ค่ะ
เอ
อ่า คุณพ้ร้อมจะตอบคำถามแล้วใช่ไหมครับผม
ย พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
อ่าคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
ใครตอบใครตอบได้เลยยกมือนะครับ ใครตอบได้ยกมืออย่างนี้เลยนะครับ อย่าเพิ่งตอบก่อนนะครับ
อ่ะ
ใครตอบได้ยกมือนะ
ยกมือก่อนนะอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวแม่อูจะดูให้ว่าใครยกมือก่อน
คำถามข้อที่หนึ่งนะครับผม อ่าไม่ต้องมองมองกล้องไม่ต้องมอง
มองกล้องอย่างเดียวค่ะ มองกล้อง
ใครตอบได้ยกมือนะคำถามข้อที่หนึ่งถามว่า คำถามเอาแบบ กำลังเป็นกระแสช่วงนี้นะ
โบ๊ะบะไปเลยพ่อเอ็ม
เทศกาลกินเจคืออะไร กินเจคืออะไรยกมือสิ อ่าน้องอ่าน้องเฌอเบ็ทยกก่อน
อ่ะ น้องเฌอเบ็ทตอบก่อน
กินเจคืออะไร
กินเจคือมาม่า
คืออะไรครับ กินมาม่าใช่ไหมมาม่ากินมาม่าเหรอ โอเค แล้วอาต่อไปตามเลยครับ กินเจ
ห้าม ห้ามกินเนื้อสัตว์ค่ะ
โอ้
โอ้และคำตอบที่ถูกต้องนะครับนะครับ
ย
แล้ว คำตอบที่ถูกต้องระหว่างมาม่ากับห้ามกินสัตว์ ลองตอบสิครับว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร
เนื้อสัตว์ค่ะ
เอ๊
เย้
ได้ไอติมไปแล้วครับผมเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวข้อต่อไปเดี๋ยวข้อต่อไป
อ้าว แล้วน้องเฌอเบ็ทอ่ะพ่อเอ็ม ข้อต่อไปนะ
ข้อต่อไปเอาแม่อุแม่เอาไอติมให้ก่อน
อุ้ยดูเขาเสีย ดูเขาเสียเซลล์มากเลยนะพ่อเอ็ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตั้งหลายข้อไอติมมีตั้งเยอะโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ของดีด้วย นะ
อุ้ย อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งพ่อเอ็ม
อันนี้นะครับอีกคำถามหนึ่งนะครับ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
อ่า เอาเลด
ตั้งสติตั้งสติ
ตั้งสตินะ
หนูดูหนูดูว่า คำเดียวอะมาม่าจะให้แบบ
เดี๋ยว
ให้ป๊าป๊าทำไมอ่ะ แม่อูจะให้ป๊าป๊าทำไม
ไม่ป๊าป๊าไม่ไม่ได้เล่นป๊าป๊าพ่อเอ็มเป็นพิธีกรพ่อเอ็มไม่เอาเหลืออยู่ ต่อไปคำถามมีอยู่มีอยู่ว่านะครับ
มีอยู่ว่า ยุงกัด
แป๊บนึง
พ่อเอ็มกินเจห้ามตบยุงนะจะบอกให้
อ่าเหรอใช่เหรอ
ห้ามฆ่าสัตว์
คำถามมีอยู่ว่า
อันนี้คือที่เรามาทายกันนะ ถ้าออมเล็ตได้สองห่อทำไงพ่อเอ็ม
ยกมือก่อนเลยนะ ใครใครได้สองห่อก็เอาไปเลยสองห่อใครไม่ได้ก็
พ่อเอ็ม โอเค
หนูไม่ชันนะหนูไม่ชัน
อดไม่เป็นไร ทันเมื่อกี้หนูยังยกคนแรกเลย แต่ตอบให้ถูกเฉยๆนะต่อไปนะทุกคนเตรียมคำถามนะมองกล้องมองกล้องแล้วเตรียมยกมือนะเดี๋ยวกล้องจะดูว่าใครยกมือก่อนนะ
เออ ต้องรีบตอบ
อย่าอย่าจับกันถือ
คำถามข้อที่สอง
สอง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 
และจะเป็นคำถามข้อสุดท้าย
ทาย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 
ก็คือ
คือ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 
การกราบพระพุทธรูปของศาสนาพุทธ กราบทั้งหมดกี่ครั้ง ยกมือนะใครรู้ยกมือกราบกี่ครั้ง
ใครรู้ กี่ครั้งเฌอเบ็ท
ยกมือ
พอเอ็มมันยากไป เอาง่ายกว่านี้ได้ไหม
โอ้โหกราบพระกี่ครั้งยังตอบไม่ได้นี่มันไม่ง่ายอ้าวยกมือยกมือยกมือแล้วตอบ
เออสาม
อ้าวหันหน้ามองกล้อง
สามครั้ง
สามครั้ง
ครับ เธอไปตอบไหมตอบกี่ครั้ง ไม่รู้เหรอไม่รู้ก็ลองตอบดูลูก
กี่ครั้งเฌอเบ็ท
เขาเขาหงอยมากเลยเขาบอกไม่รู้
เฌอเบ็ทว่ากี่ครั้งลูก
เรากราบพระกี่ครั้ง
ไม่รู้ เขาไม่รู้หรอกพ่อเอ็มคำถามยากไป
อ่านั้นเราเฉลยเลยนะครับ ว่าคำถามนี้ถูกหรือเปล่านะและคำตอบก็สามครั้ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามครั้งถูกต้อง้
เย ออมเล็ตงงไปเลยครับงงไปเลยครับ
ผมเลยได้ไอติมสองอันเลยครับผม
ออมเล็ตได้ไอติมไปสองอันเลยนะคะ
ครับ
นี
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะกินไอติมนะครับ
่ เราจะกินไอติมโชว์กันเลยนะคะ
ไปเราเข้าบ้านกันลูก
ไปจะไป
เอา
เอ้า ทำไมอ่ะ
แบ่งน้องเหรอ
แบ่งเหรอ
โอ้ยพี่แบ่งน้องขอบคุณพี่ก่อน
ได้เหรอ
กอดพี่ด้วย
กอดด้วย
อื ม จริงๆแล้วมันก็เป็น challenge ที่พ่อเอ็มกับแม่อูอะ คิดกันขึ้นมาใช่ปะ
ใช่
ใช่ก็จริงๆอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเฌอเบ็ทเขายังเล็กอยู่นะครับเขาน่าจะตอบไม่ได้นะเพราะว่าออมเล็ตเขาเรียนหนังสือไปเยอะกว่านะซึ่งสุดท้ายแล้วออมเล็ตเขาแบ่งไหม
แบ่งไหม
แบ่งไหมแล้วพี่ออมเล็ตแบ่งน้องไหมดีใจไหมคะเสียใจไหมที่ตอบไม่ได้อ่ะ
เพราะ เสียใจไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะตั้งใจเรียนนะคะรู้ไหม
เดี๋ยวก็ยังได้ไอติม
เพราะยังไงพี่ออมเล็ตก็แบ่งอยู่แล้วแม่อูมั่นใจเนาะเพราะว่าเราคิดไว้อยู่แล้ว
เออ ใช่ใช่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวให้พี่ออมเล็ตเขาไปเล่นกับน้องไอยาเขานะเนาะเนาะไปเล่นด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบา
ค่ะ
ยไป
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>